ขอต้อนรับเข้าสู่ Last One Laughing Thailand หัวเราะทีหลังปังกว่า
เตรียมยาไมเกรนรอได้เลย
กฎข้อเดียวเท่านั้นคือทำให้คนอื่นหัวเราะยกเว้นตัวเอง
ไม่น่ายากถ้าไม่พลาดซะเองก่อน
ถ้าคุณขำ
คุณโดนออกจากการแข่งขันทันทีครับ
อย่าเผลอหันมามองแล้วกัน
ได้เวลาละพร้อมแล้วโอ๊ต
พร้อมครับ
Calm down Calm down
100% คือจะหัวเราะแล้วอะแค่อีกนิดนึงอะ
หน้ามันนิ่งมากอะ
ผมมีท่าไม้ตายมันอยู่ในหัวเนี่ยมันกากแล้ว
แบ๊
อะไรวะ
ไม่แล้วมันยิ้มล้วนเลยนะ
จิวเกิน
อยุธยา
ยาพายุ
ฮะอะไรอ่ะ
โหพี่ทอนเป็นคนแพร่ค่ะ จังหวัดแพร่ แพร่โลกค่ะ
โอ้ย
ระวังระวังด้วย
ตายดิ
ใครยิ้มใครยิ้ม
ไม่ใช่ฉัน
ไม่
อยู่แล้วทำให้คนได้ออกคนสองคนก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าออกคนแรกเลย ทุเรศมาก
คนที่ได้ใบเหลืองคือ